ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนยาวตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Wanwan Wanwanpanpleng นะคะ แหมวันนี้เนี่ยกระชากสีสันเอาให้คุณผู้ชมแบบว่าตื่นตะลึงกันเลยทีเดียววันนี้เขียวแป๊ดเลยนะคะ เขาเรียกว่าเขียวเลยนะ เขียวเลมอนไลม์อย่างนี้หรือเปล่านะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยตื่นขึ้นมาแป๊บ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 หมดไปเดือนเดือนหนึ่ง จริงๆเราก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบนะใครที่มี plan จะทำอะไร อย่านิ่งนอนใจนะคะ เดี๋ยวนี้วันเวลารู้สึกว่ามันหดสั้นลงจริงนะ วันๆผ่านไปแป๊บๆนะเดือนหนึ่งปีหนึ่งและบางทีเงยหน้าขึ้นมาอีกทีอุ๊ยยังไม่ได้ทำตาม plan ที่วางเอาไว้เลย หรือว่าเป้าหมายในชีวิตเนี่ยอาจจะไม่สมกับที่เราได้ตั้งเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำ plan กันให้ดี แล้วก็บอกตัวเองเอาไว้นะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยเรานับถอยหลังแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรเกิดขึ้นก็ตาม เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่สมมติว่าใครนะคะ ที่วันนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรชมรายการของเราก่อนนะคะ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนี้ แปดโมงครึ่งจนถึง เก้าโมงครึ่ง ไม่แน่นะ ชมรายการของเราแล้วเนี่ยอาจจะรู้ก็ได้ว่าอนาคตจะทำอะไรดี เพราะว่ารายการของเราเนี่ยมีทั้งในเรื่องของสาระข้อมูลความรู้ รวมถึงความสุนทรียภาพทางอารมณ์และเสียงเพลงมาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากที่จะขอเพลงเข้ามาทางรายการของเรายินดีค่ะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่พิมพ์ชื่อเพลง แล้วก็ศิลปินที่ร้องเพลงนั้นๆเนี่ยแล้วก็ส่งข้อความมาค่ะ พิมพ์ บี วี ตัวใหญ่นะคะ ตามด้วยชื่อเพลงและศิลปินของคุณ แล้วส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แค่นี้เองเลยนะ ง่ายๆ ก็สามารถที่จะฟังเพลงของเราได้แล้วนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สอง และ ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สาม นั่นเอง หรือหากคุณผู้ชมท่านใดไม่สะดวกที่จะเปิดชมรายการของเราทางโทรทัศน์ปกตินะคะ ก็สามารถที่จะชมย้อนหลังหรือว่าชมออนไลน์ได้ค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี STAR ขีดกลาง บี เค เค ดอท คอม แค่นี้เองง่ายๆ ก็จะส่งตรงให้แล้วสำหรับข้อมูลเนื้อหาสาระและความบันเทิงดีๆ ตลอดทั้งรายการแบบนี้นะคะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเราไปฟัง สอง บทเพลงที่นำมาฝากกันดีกว่าค่ะ เป็น สอง บทเพลงที่ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ค้างกันมาจากเมื่อวานนี้นะคะ เปิดไม่ทันจริงๆ ขออภัยด้วยค่ะ แต่วันนี้เราทำตามสัญญาแล้วนะ เปิดให้ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าอยากเอ่ยความในของคุณพิชยาธนวดี หลังจากนั้นนะคะไปติดตามผลงานเพลงที่มีชื่อว่าฝากรักไว้ในเพลงของวงโปรคอรัสค่ะ
อยากเอ่ยความใน ให้เธอได้รู้ทุกวันฉันอยู่ คู่ความผิดหวัง สิ้นสลายรักกลายกลับพัง ความทุกข์ระดัง ยังสู้อดทนสุดจะทอดไกล โอ้ใจเราเอ่ยรักจนเหลือเอ่ยอกเอ่ยอับจน เศษเพียงนี้ คิดในกระมวล เธอไม่เคยยน ถึงคนเฝ้าคอยสุดเจ็บช้ำสู้ทำใจ เห็นเธอคู่ใคร ย้ายใจบ่อยๆสุดห้ามใจฉัน ความฝันที่คอยเหลือเพียงร่องรอยแห่งคราบน้ำตานี่คือความใน จากใจดวงนี้ หัวใจดวงที่ ชอกช้ำเรื่อยมา เธอสุขสมฉันตรมอุรา ยังเหลือน้ำตาเป็นเพื่อนปลอบใจ สุดเจ็บช้ำสู้ทำใจ เห็นเธอคู่ใคร ย้ายใจบ่อยๆสุดห้ามใจฉัน ความฝันที่คอยเหลือเพียงร่องรอยแห่งคราบน้ำตานี่คือความใน จากใจดวงนี้ หัวใจดวงที่ ชอกช้ำเรื่อยมา เธอสุขสมฉันตรมอุรา ยังเหลือน้ำตาเป็นเพื่อนปลอบใจ ฝากรักเอาไว้ในเพลงสักคำ ขอให้เธอจดจำเอาไว้ เพื่อจะได้คอยเตือนหัวใจ ว่าเราเคยได้พร่ำรำพัน ถ้อยคำที่ฉันได้มอบกับเธอ ขอให้ใจไฟละเมอเฝ้าฝัน เพื่อจะได้เกิดความสัมพันธ์ คำรักนั้นเธออย่าลืม ฟังเธอฟังเอาไว้ เมื่อเราห่างไกล เพลงจะได้คอยเตือน เมื่อยามเหงาไม่มีเพื่อน จะได้คอยเตือน เหมือนฉันอยู่ใกล้เธอ ฝากรักเอาไว้ในเพลงให้จำ หัวใจฉันจะช้ำก็เพราะเธอ ผูกใจมันฝันละเมอ อยู่กับเธอผู้เดียว ฟังเธอฟังเอาไว้ เมื่อเราห่างไกล เพลงจะได้คอยเตือน เมื่อยามเหงาไม่มีเพื่อน จะได้คอยเตือน เหมือนฉันอยู่ใกล้เธอ ฝากรั
เอาไว้ในเพลงให้จำ หัวใจฉันจะช้ำก็เพราะเธอ ผูกใจมันฝันละเมอ อยู่กับเธอผู้เดียว
เอาละค่ะวันนี้นะหลายๆคนสงสัยทำไมวันพฤหัสบดีแต่ทำไมลูกขวัญใส่สีเขียวจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวนะคะเป็นเรื่องราวที่ขวัญจะเล่าให้ฟังนั่นเองเพราะว่านิทานพื้นบ้านที่นำมาฝากแล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ประเภทหนึ่งนะคะที่มันสีเขียวๆอ่าคางคกหรือเปล่าหรือกบนะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกันดีกับนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้นะคะกับชื่อของอุทัยเทวีนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีคำเรียกขานสำหรับคนที่ไม่สวยหรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นที่รักของใครนะก็คือเขาก็เรียกชื่อว่าอุทัยเทวีเพราะว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นคำเปรียบเทียบว่าเปรียบเสมือนคางคกเออหลายๆคนสงสัยว่าคางคกมันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องของอุทัยเทวีอุทัยเทวีเป็นคางคกเหรอหรือว่าเราต้องไปจูบคางคกแล้วจะกลายร่างเป็นสาวงามเหมือนกับตำราหรือว่านิทานของต่างประเทศที่เวลาจูบเจ้าชายกบแล้วเจ้าชายกบก็จะแปลงกายเป็นกบใช่ไหมคะอาจจะมีหลากหลายคำถามที่ก้องอยู่ในสมองหรือว่าเป็นคำถามในใจของคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราวันนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ต้องสับสนแล้วเพราะว่าวันนี้ขวัญนำมาเฉลยให้แล้วนะคะกับนิทานพื้นบ้านค่ะเรื่องอุทัยเทวีเขาบอกว่าเป็นนิทานพื้นบ้านของไทยทางภาคอีสานนะคะเรียกนิทานเรื่องนี้ว่านางพญาขี้คันคากเออนะ คงเหมือนกับคางคกใช่ไหมคันคากเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเคยนำมาทำเป็นละครโทรทัศน์ครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะนำแสดงโดยคุณชาตรีพินโนนะคะแล้วก็คุณศินีหงมานพนะคะและครั้งที่สองเนี่ยก็เร็วๆนี้เองค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะนำแสดงโดยคุณรติพงษ์ผู้มาลีแล้วก็คุณบีมาตกาอรรถกรสิริโพเขามีการดัดแปลงค่ะบทโทรทัศน์โดยคุณบุราณนะคะอ้อขออภัยค่ะดัดแปลงบทประพันธ์โดยคุณบุราณแล้วก็ดัดแปลงบทโทรทัศน์โดยคุณพิกุลแก้วนั่นเองเรื่องราวของอุทัยเทวีนั้นนะคะเขาบอกว่ามันเกิดเนื้อเรื่องเนี่ยจะสังเกตเห็นนะมันเกี่ยวกับพญานาคเพราะฉะนั้นวันนี้เฉลยเลยนะคะว่าที่ใส่สีเขียวเนี่ยเกี่ยวกับพญานาคนะคะไม่ได้เกี่ยวกับ คันคากหรือว่าคังคกนะคะ เขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นณเมืองบาดาลค่ะธิดาของพญานาคนั้นก็หนีมาเที่ยวที่เมืองมนุษย์และปรากฏว่ามาพบรักกับเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ริมสระน้ำปรากฏว่าพอคบกันนะคะก็มีการลักลอบได้เสียกันธิดาของพญานาคนั้นก็ตั้งครรภ์แล้วก็รอค่ะรอคอยเวลาจนกระทั่งครรภ์แก่นะคะคลอดเป็นไข่ฟองหนึ่งเนื่องจากว่าพญานาคเวลาเขาออกไข่เขาออกเป็นเขาออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะก็เลยออกลูกมาเป็นไข่ค่ะแต่ว่าพอออกลูกเป็นไข่แล้วนะคะก็กลัวว่าจะเป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่นรวมถึงว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อไข่ด้วยก็เลยเอาเออสบายเนี่ยห่อไข่เอาไว้แล้วก็คายพิษของพญานาคเนี่ยหุ้มไข่เพื่อที่จะเป็นการปกป้องลูกน้อยของตัวเองเมื่อโตออกมาเขาออกมาจากไข่เขาจะได้ปลอดภัยใช่ไหมคะส่วนพอตัวเองนั้นพ่นพิษคุ้มครองไข่แล้วเนี่ยก็ต้องรีบหนีลงไปสู่เมืองบาดาลค่ะเพราะอย่างที่บอกแล้วนะว่าหนีพ่อขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์เนอะบังเอิญเหลือเกินค่ะไข่นั้นนะคะนับวันก็เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น อยู่มาวันหนึ่งค่ะก็มีนางคางคกตัวหนึ่งเนี่ยเดินผ่านมาเห็นไข่ตั้งอยู่ก็มีเป้าหมายว่าอยากจะกินไข่นะแต่ปรากฏว่าด้วยพิษของพญานาคที่พ่นเอาไว้เนี่ยทำให้คางคกนั้นเนี่ยพอเลียเปลือกไข่ปุ๊บก็ตายทันทีด้วยพิษของพญานาคปรากฏว่าในจังหวะนั้นเองค่ะไข่ก็ฟักและเด็กหญิงก็ออกมาจากไข่ด้วยเห็นว่ามีนางคางคกนอนตายอยู่ใกล้ๆตัวเองเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าคางคกนั้นเป็นแม่ของตนก็เลยอาศัยซุกไซนะอยู่กับซากเน่าๆของคางคกอยู่มาวันหนึ่งค่ะตากับยายสองคนผัวเมียก็พายเรือผ่านมาพอเห็นเด็กน้อยเนี่ยนอนกอดคางคกนะก็รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจแล้วก็รู้สึกเอ็นดูค่ะก็เลยพาเด็กน้อยคนนี้เนี่ยไปเลี้ยงดูจนเติบใหญ่และก็ตั้งชื่อให้ว่าอุทัยเทวีนั่นเองนะเมื่อโตขึ้นค่ะอุทัยเทวีก็ได้มีโอกาสแต่งงานกับพระเจ้าสุทธราชซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองที่ตากับยายนั้นอยู่เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยตากับยายหวงหลานสาวมากเพราะเชื่อว่าหลานสาวตัวเองเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงเพราะว่าอยู่ในป่าคนเดียวแต่สามารถที่จะเอาชีวิตอยู่รอดได้ปรากฏว่าพอเจ้าชายมาสู่ขอตากับยายก็หวงสิคะไม่อยากที่จะให้แบบว่าเจ้าชายเอาไปอยู่ด้วยง่ายๆก็เลยมีการวางกุศโลบายบอกว่าถ้าเจ้าชายอ่ะอยากจะมาขอเนี่ยต้องแต่งตั้งให้เป็นมเหสีอย่างเดียวและที่สำคัญนะต้องจัดขบวนสินสอดทองมั่นเอาให้แบบยาวตั้งแต่หน้าประตูพระราชวังเนี่ยมาถึงหน้าประตูกระท่อมของตากับยายเลยทีเดียวซึ่งด้วยความที่เจ้าชายสุทธราชนะคะรักอุทัยเทวีมากก็เลยทำตามเงื่อนไขความต้องการของตากับยายก็เลยตั้งใจที่จะแต่งตั้งอุทัยเทวีเป็นพระมเหสีแล้วก็มีการจัดขบวนขันหมากค่ะมาสู่ขออุทัยเทวีตรงตามที่ตากับยายกำหนดเอาไว้ แต่ว่าเรื่องราวความรักเนี่ยสิคะมันไม่ได้หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าทางฝ่ายมารดาของพระเจ้าสุทธราชเนี่ยไม่ชอบอุทัยเทวีเลยเพราะมองว่าเป็นลูกสาวชาวบ้านยากจนถึงแม้ว่าจะสวยก็จริงแต่ว่าใจจริงแล้วเนี่ยพระมารดาของพระเจ้าสุทธราชเนี่ยวางแผนที่จะให้แต่งงานกับเจ้าหญิงฉันทนาซึ่งเป็นเจ้าหญิงที่อยู่ในวงวานเครือญาติแล้วก็ปกครองเมืองที่อยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ขึ้นมาปัญหานี้จะจบยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออุบเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่าสู่กันฟังว่าบทสรุปของความรักของพระเจ้าสุทธราชกับอุทัยเทวีนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ค่ะเรามาพักฟังเสียงเพลงไพเราะไพเราะกันบ้างดีกว่านะคะกับสองบทเพลงที่ตั้งใจนำมาฝากกันค่ะบทเพลงแรกนะคะก็คือบทเพลงที่มีชื่อว่าจดหมายจากแนวหน้าของคุณนิกนิรนามค่ะหลังจากนั้นนะคะไปติดตามผลงานเพลงที่มีชื่อว่าหยาดน้ำในหยดน้ำตาของคุณแจ้ดนุพลแก้วการติดตามฟังเลยค่ะ
กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึงอยู่กลางพนาเป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึง ไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ครึมอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเลียวหายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอกคว้า เอ็ม สิบหกหลบเข้าล็อกเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ ไหมนั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอกคว้า เอ็ม สิบหก หลบเข้าล็อกเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยของสายต้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหมนั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที
หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรมอารมณ์ หลั่งความขื่นขมที่ถมอยู่ใน ใจตน หยาดย้อยจากปรางสวรรค์เบื้องบนสู่กลางแก้มดินในฐานถิ่นคนนั่นคือหยาดฝนช่ำใจ สาดสายพร่างพรายพรมพื้นไรนา แนวเนิน ป่าดอนโขดเขินคลองคุ้งทุ่งน้องนองไป หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์มีผลดอกใบโลกเคยหลับไหลพลันฟื้นตื่นใจสวยงามสดใส จริงเอ่ย พอแสงทองอาทิตย์ทาบทา พลัน น้ำตานางฟ้าระเหย เป็น ละอองไอน้ำยังเคยถูกลมรำเพย พัดเลยลอยวน หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรมอารมณ์ ฝากมากับลมเป็นฝนพร่างพรมใจคน แต่น้ำจากตาตอนช้ำกมลที่เราหลั่งลอยระเหยกี่หนถึงกลายเป็นฝนช้ำใจ พอแสงทองอาทิตย์ทาบทา พลัน น้ำตานางฟ้าระเหย เป็น ละอองไอน้ำอย่างเคยถูกลมรำเพยพัดเลยลอยวน หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรมอารมณ์ ฝากมากับลมเป็นฝนพร่างพรมใจคน แต่น้ำจากตาตอนช้ำกมลที่เราหลั่งลอยระเหยกี่หนถึงกลายเป็นฝนช้ำใจ